ก็กรรมเนี่ยเป็นผู้จัดสรรไป อยู่ที่กำลังของบุญหรือบาป ถ้ากำลังบุญมากกว่าบาปบุญก็จะดึงไปสวรรค์ก่อน ถ้าบาปมีกำลังมากกว่าบุญก็จะดึงไปที่อบายก่อน จนกว่าบุญกับบาปมีกำลังเท่ากัน บุญก็ดึงไปสวรรค์ไม่ได้บาปก็ดึงไปอบายไม่ได้ก็กลับมาเป็นมนุษย์ มนุษย์นี้จะอยู่ระหว่างสวรรค์กับอบาย อยู่ตรงกลาง ช่วงที่เรามาเกิดช่วงนั้นตอนตอนที่เราเกิดใหม่ๆออกจากท้องแม่นะตอนนั้นใจเราเป็นกลาง คือมีบุญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีบาป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีกำลังเท่ากันมันก็เลยดึงไปสวรรค์ก็ไม่ได้ดึงไปอบายก็ไม่ได้ก็เลยมาเป็นมนุษย์